ครับ สวัสดีครับ ผมปฏิวัติรามอินทราครับ วันนี้มาคุยเรื่อง นะฮะมาคุยเรื่องนำเสนอที่ดินนะครับ โซนรามอินทราเส้นรามอินทราครับทั้งเส้นเลยครับ วันนี้นะครับ นี่คือข้อมูลที่ดิน ที่ดินรามอินทรานะครับ ที่ดินรามอินทราครับระวางใหญ่ครับ เรียนท่านนายทุนนะครับ Investor Developer บริษัท ที่ซื้อขายที่ดินนะคนที่ใช้ซื้อหาที่ดินนะครับ หรือเอเจนซี่นะครับ นายหน้าต่างๆนะครับ ผมปฏิวัติรามอินทราครับ เป็นพ่อค้าซื้อขายที่ดินนะครับ มีที่ดินโซนรามอินทราคุยเรื่องที่ดินรามอินทราครับ ปรึกษาผมได้เลยฟรีๆครับนะฮะ รามอินทราตั้งแต่ อนุสาวรีย์นะครับ รัฐธรรมนูญบางเขนจนถึงแยกมินบุรีนะครับ เส้นนี้ทั้งเส้นนะครับ เส้นรามอินทรานะครับ ปฏิวัติรามอินทรานะ มีข้อมูลที่ดินเยอะมากเลยครับ ผมเป็นพ่อค้าแปลงเล็กแปลงใหญ่นะครับ และเป็นนายหน้า จะมีข้อมูลให้ท่านนะฮะให้ท่านตัดสินใจปรึกษาเรามาคุยกับผมได้เลยเรื่องที่ดินเส้นรามอินทรานะฮะ ซื้อขายที่ดินเส้นรามอินทราและเป็นนายหน้าขายที่ดินฮะผมมีข้อมูลเยอะๆฮะระวางใหญ่ ๆ แบบนี้ครับ โทรถามผมได้เลย แม่นๆแน่นๆครับ เรื่องที่ดินครับ เจอผม นะท่านมีนายทุนจริงๆ มาคุยกับผมแบ่งปันกันครับ รวยไปด้วยกันครับ เรื่องที่ดินครับ ผมมีข้อมูลเยอะมาก ทั้งที่ดินอพาร์ตเมนต์และบ้านนะครับ เส้นรามอินทราทั้งเส้นเลยนี่ บ้านและที่ดินโกดังต่างๆนะครับ ที่ประมาณ สองร้อย ตารางวา หนึ่งไร่อพาร์ตเมนต์บ้านที่ดิน อย่างแปลงนี้นะครับ รามอินทราช่วงโรงพยาบาลสินแพทย์ติดถนนสองซอยครับ รามอินทราห้าสิบ ห้าสอง สี่ร้อยสิบเจ็ด วาตรงนี้โฉนดลอยปลอดภาระครับ ที่เราถึงถึงชัดเจนแบบนี้ฮะ วาละแสนสองเส้นรามอินทราตั้งแต่มินบุรีมาจนถึงเส้นรามอินทราวัดพระศรีนี่นะฮะ ซ้ายขวาติดถนนแปลงเล็กแปลงใหญ่แบงก์กรุงเทพนะฮะสิบสามไร่อะไรต่างๆเนี่ยโทรหาผมได้เลยครับ เรื่องที่ดินเส้นรามอินทรานะติดถนน สองสาม ไร่จะทำโครงการ หรือเข้าซอยร้อยสองร้อยตารางวาอพาร์ตเมนต์บ้านตึก โทรหาผมได้เลยครับ มีเยอะมากแล้วที่ดินเส้นรามอินทรานะครับ โทรหาผมปรึกษาฟรีเลยครับท่าน อยากได้ที่อยากได้ที่ไปใช้ประโยชน์ ซื้อเก็งกำไรลงทุนทำโครงการอะไรต่างๆ โทรหาผมได้เลยครับ ปฏิวัติรามอินทราครับ ชัดเจนปรึกษายินดีให้ข้อมูลฟรีๆนะครับเนี่ยฮะข้อมูล ระวางใหญ่เนี่ย ที่ตรงไหนมีปัญหาเรื่องถนนนะพระราชจำยอม ทางเข้าออกเป็นสาธารณะหรือไม่จะทำอะไรได้หรือเปล่าสีอะไร แปลงไหนถูกน่าลงทุนซื้อทำโกดังซื้อทำ อพาร์ตเมนต์ออฟฟิศสำนักงานโครงการต่างๆ หรือปลูกบ้านอยู่อาศัยเองบ้านที่ดินอพาร์ตเมนต์โกดังสิ่งปลูกสร้างแบบนี้ผมมีเยอะเลยเส้นรามอินทราโทรหาผมได้เลยครับ ปฏิวัติรามอินทราครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 ครับ ชัดเจนครับเรื่องที่ดินเส้นรามอินทราครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ